ยกสะดุ้งจ้า ได้บ่ ได้บ่ มายกสะดุ้งพร้อม มาเบิ่งเพิ่นพร้อมพุ้นน่ะ แมคโครกำลังจก ได้บ่ ได้บ่ พุ้นน่ะ ป๊าด ทางพุ้นแหม มันอยู่ไกลอยู่แหมยาย อยู่ไกลอยู่ จักหน่อยค่อยขยับตั๊ว เจ้าเฮ็ดทางนั้นอยู่ ยกสะดุ้งได้บ่ ได้บ่ ทั้งสองคนพี่น้องเนี่ย ยกได้ไปนี่ เอา ได้บ่ ได้บ่ ยก ฮึบ โอ้ย ได้อยู่ ปลาขาวน้อยอยู่ ปลาเดิด ปลาขาว ปลาแยง พุ้นน่ะ โอ้ พุ้นน่ะ มึงดูพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ฮะ น้ำแข็งเตะ <laughs> ว่าใกล้เต็มแล้ว <laughs> เรียกว่าใกล้เต็มแล้ว <laughs> สะดุ้งก่อน แต่น้อยรถก็มา ก็บ่ได้ตึก เบิ่งรถไปพร้อม ยับไปเรื่อยๆ น้ำอยู่ โอ้